นิ่งๆให้พี่หน่อยนิ่งๆหน่อย เอามือลงหน่อยฮะ
อันนี้ลอยที่ไหนอ่ะ ลอยตรงนี้เหรอ อ๋อลอยตรงนี้ เราจะลอยก่อนหรือจะขึ้นไปไหว้พระก่อน
ลอยเลย
ไม่ได้ยิน ได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหม
ได้
เอาอันไหนอ่ะ เอาไหม เดี๋ยวเอานี้ เอานี้ไหม
ได้
หมายเลขทะเบียนพสำเภายอยักษ์1072กทม ท่านผู้ที่เป็นพสำเภายอยักษ์1072กทมท่านผู้ที่เป็นเจ้าของรถยนต์ซูซูกิสีเทา 6838กทมและท่านผู้ที่เป็นเจ้าของรถยนต์
นี่ค่ะ
ขอดูหน่อย
อีกทีอีกที
ร่วมทำบุญกับทางวัดได้เลยนะคะเทียนประจำวันเกิดนะคะ
หนึ่ง
ร่วมทำบุญกับทางวัดได้นะคะ หลาย ๆ ท่านที่มาแล้วสามารถร่วมทำบุญกับทางวัดได้กับเทียนวันเกิดนะคะ จุดแล้วลอยด้านข้างเลยนะคะ มีสระอโนดาต
สาม
นะคะจุดที่สี่อยู่ฝั่งด้านขวามือนะคะ ขวามือนะคะก็จะเป็นพระคัมภีร์โบราณนะคะคัมภีร์โบราณ
เดี๋ยวมาร่วมกันอธิษฐานนะคะ
2,000 ปี พระธรรมเจดีย์นี้
ถ่ายอะไรอ่ะบอกหน่อยสิ
ถ่ายคลิปครับ
นะคะเป็นการขุดค้นพบในถ้ำเทือกเขาบาบิยันนะคะประเทศอัฟกานิสถาน
เออ เดี๋ยว เรามา ลอยกระทงไปด้วยกันนะคะ
หลาย ๆ ท่านที่เข้ามากราบสักการะบูชาก็จะขอในเรื่องของความมั่นคง
ค่ะผู้ใดบ่ได้ไปลอยกันละลอยเมื่อละเด้อพี่น้องเด้อ
ความมั่งคั่งนะคะขอกับหลวงพ่อบาบิยันได้นะคะ
เดี๋ยวเรามาลอยกันค่ะ
และจุดที่5นะคะ จุดที่5หลวงพ่อดำเดินไปทางด้านนี้เลยนะคะ อยู่ด้านหลังนะคะก็คือ
ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
เรียกว่า หลวงพ่อ หลาย ๆ ท่านนะคะที่เข้าไปกราบสักการะนะคะ ก็หลวงพ่อดำก็จะขอในเรื่องของโชคลาภและความรักนะคะ
มุมกล้องขึ้นมาหน่อยสิเออ
สถานที่ที่6นะคะ หลวงพ่อดวงดีนะคะ
อันนี้
หลวงพ่อดวงดีท่านที่เข้าไปกราบสักการะนะคะส่วนมากก็จะข้อในเรื่องของโชคชะตาราศีที่ดีนะคะ
ไปแล้ว ไปแล ว
กับหลวงพ่อดวงดี จุดที่6ค่ะหลวงพ่อโชคดี หลวงพ่อโชคดีนะคะ ก็ส่วนมากก็สุขภาพนะคะของหลวงพ่อโตได้เลย
อธิษฐานอะไรอ่ะ
และจุดที่ 9จุดสุดท้ายนะคะ
อธิษฐานแล้วเหรอ
ก็จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุพระบรม
ขอขมาแม่คงคาขอบคุณที่มีน้ำให้พวกเรา ใช้กัน
อ๋อ
สารีริกธาตุนะคะอยู่ทางด้านหลังด้านบนนี้เลยนะคะขึ้นไปกราบสักการะบูชากันได้
แล้วก็ ขอพรให้ทุกคน มีแต่ความสุข
หลังจากที่กราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่
ไป ไปกันเถอะ
9 สิ่งสถานที่